โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพธัมมาอนิจจาสัพเพธัมมาทุกขา สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ สัพเพธัมมาอนัตตาติ ขอเจริญพรพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธาทุกๆคนที่ได้มีโอกาส ได้เดินทางมาบำเพ็ญ บุญ บุญนี้เป็นชื่อของความสุข ความสบายใจ หรือความอิ่มใจ เรียกว่าบุญ เราจะถวาย ปัจจัยสี่ทั้งหลาย การตักบาตร เป็นประจำหรือบางครั้งที่มีโอกาส หรือการได้มาทำบุญ เป็นเครื่องที่จะให้จิตใจของเรามีความสุข มีความสบายใจ แต่บุญนี้ก็เกิดได้หลายๆทางการช่วยเหลือกิจการ สาธารณประโยชน์ หรือกิจวัตรกิจการของวัด คือการเสียสละ กำลังกาย ของเรา ที่จะทำเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ทำแล้วเกิดความสบายใจ ด้วยกายด้วยวาจาก็เรียกว่าบุญ เป็นบุญ ส่วนกุศลนั่นคือความฉลาด ถ้าเราทำบุญแล้วรู้จักบุญ แต่ถ้าเราไม่มีความฉลาดรอบคอบ เราไม่ได้รักษาบุญของเราไว้ ไม่ได้รักษาความดีไว้ก็อาจจะเป็นทุกข์ เกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตาม ในการปฏิบัติ ของอุบาสกอุบาสิกาหรือของพุทธบริษัททั้งหลาย สิ่งซึ่งเรามุ่งหวัง ก็คือจิตใจที่ไม่มีทุกข์หรือความพ้นทุกข์ ภายในจิตใจ ถ้าจิตใจของเราเราจะไม่ให้มีทุกข์ เราจะต้องมองสิ่งทั้งหลายนี้เป็นความว่าง คือมองทุกสิ่งทุกอย่างนี้ด้วยความว่าง มีความว่างเป็นอารมณ์ ถ้าความว่างนี้มีประโยชน์ อย่างใหญ่หลวง ต่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย ซึ่งเราจึงสามารถ มาอยู่มาดำเนินชีวิตอยู่ได้นี้ ก็เพราะว่าสิ่งทั้งหลายนั้น มีความว่างอยู่นั่นเอง จิตใจของเรานั้นก็เหมือนกัน ถ้าจิตใจของเรานั้น มีความโลภโกรธหลงแล้วก็ใจไม่ว่าง เมื่อใจไม่ว่างนิพพานนะความเย็นก็ไม่เกิด แต่ถ้าเกิดว่าจิตใจของเรานั้น เอาความโลภความโกรธความหลงออกไปบ้างเล็กๆน้อยๆภายในใจแล้ว จิตใจก็ว่างนิพพานก็เกิดเดี๋ยวนี้ เกิดในปัจจุบัน ในชาติปัจจุบันขณะนี้นั่นเอง เมื่อจิตใจของทุกดวงที่เกิดมานี้ ทุกคนปรารถนาความสุข ไม่ต้องการปรารถนาความทุกข์ แต่บางครั้งด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี ทุกๆคนนั้นก็คงจะเคยผิดเคยพลาดบ้าง เราเองก็เคยผิดเคยพลาด เมื่อคนอื่นผิดพลาดแล้วก็ให้อภัย เป็นอภัยทาน อภัยทานนี้ก็เป็นทานภายในอยู่ในใจ บุคคลที่มีทานอยู่ในใจใบหน้าก็ แช่มชื่นเบิกบานก็ไม่เป็นทุกข์ เรียกว่ามีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาก็ดีกรุณาก็ดีมุทิตาอุเบกขาก็ดีนั่น ทำให้โลกนี้อยู่ได้ เป็นธรรมที่ว่าค้ำจุนโลกอยู่ อย่างพระเจ้าพระสงฆ์ ท่านไม่มีการงานทางโลก บวชมาแล้วถือผ้ากาสาวพัสเป็นธงชัยของพระอรหันต์ มาปฏิบัติบำเพ็ญภาวนาอยู่อย่างนี้ ท่านอยู่ได้เพราะอะไรเพราะบารมีของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงสร้างมามากเมตตาต่อมวลมนุษย์มามากวางหลักธรรมธรรมคำสั่งสอน จนถึงพระสงฆ์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ได้ประถือประพฤติปฏิบัติ สืบต่อยุวศาสนามา และได้ความเสียสละ ของพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้ทำนุบำรุงด้านปัจจัยสี่ จะเป็นจีวร พระนิกาสายญาติโยม อาหารบิณฑบาต ก็อาศัยญาติโยม เสนาสนะก็อาศัยญาติโยม กิลานเพศทั้งหลายเนี่ยแหละก็ได้อาศัยปัจจัยสี่ของญาติโยมที่มีจิตศรัทธา ทุกๆคนทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ที่ได้มาร่วมกันทำนุบำรุง พระพุทธศาสนา เพื่อให้พระเจ้าพระสงฆ์นี้ได้มีโอกาส บำเพ็ญหรือปฏิบัติ เพื่อพัฒนาจิตใจของท่าน ให้เจริญ พัฒนาจิตใจของท่าน ให้เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า วัดวาศาสนานี้จึงเป็นสาธารณสมบัติ ของทุกๆคนที่เป็นชาวพุทธ เป็นสมบัติส่วนกลาง ไม่ได้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่งอาตมาเองนี้ก็เป็นเพียงผู้ดูแล ผู้รักษาพร้อมทั้งพระสงฆ์อยู่ ก็ไม่ใช่เป็นเจ้าของ ในสถานที่นี้ เพราะว่าทรัพย์สินทั้งหลาย อันนี้เป็นสาธารณสมบัติไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นของผู้ที่มีจิตศรัทธา ที่ได้เข้ามาช่วยกันบำรุงช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยด้วยจิตศรัทธา ของจิตทุกๆดวง ได้ทำนุบำรุงขึ้นสร้างขึ้นก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เก้า ซึ่งการเสนอชื่อในการตั้งวัด ครั้งแรกก็เสนอชื่อไปว่าสุภัททบรรพต อันเป็นชื่อ ของอุปัชฌาย์อาจารย์ของอาตมาและก็ของพระเจ้าพระสงฆ์ เป็นการแสดงออก ซึ่งความเคารพคารวะ ในหลวงพ่อชา แต่แล้วทางการก็ว่าเดี๋ยวนี้ระเบียบออกมาใหม่ การตั้งชื่อนั้น การตั้งวัดก็เพื่อเป็นประโยชน์ ต่อสาธารณชน ซึ่งสาธารณชนหรือหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ก็คือหมู่บ้านมาบจันทร์ จึงควรที่จะตั้งชื่อวัด เป็นวัดมาบจันทร์นี้ ไว้เป็นหลัก หรือเป็นธง เมื่อญาติโยมทางใกล้ทางไกลก็จะได้รู้จัก ว่าวัดนี้เป็นวัดป่าอยู่ที่นี่ ชื่อวัดมาบจันทร์นี่ก็จะได้รู้จักการ ที่จะเดินทางมาสถานที่นี้ ก็สะดวกในการเดินทางมาในการสอบถาม จึงได้เสนอชื่อวัดไปใหม่เป็นวัดมาบจันทร์ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ส่งไปถึง กรุงเทพแล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ในการภายนอกดูภายนอกก็ตามนั้น วัดป่านี้ก็ย่อมเป็นประโยชน์ แผ่ความเย็นไปทั้งที่ใกล้ที่ไกล ที่เข้ามาที่ญาติโยมได้เข้ามาบำรุงพระพุทธศาสนา ทุกๆคน ต่างก็มีจิตศรัทธาคือมีเมตตาเสียสละ กำลังกายกำลังใจด้วยจิตทุกๆดวง วัดวาภายนอกจึงจะได้เจริญมาได้ถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเมตตาธรรมนี้ จึงเป็นธรรมที่ค้ำจุนโลกเอาไว้ อยู่ในครอบครัวก็ตาม ถ้าไม่มีเมตตาต่อกันแล้วก็วุ่นวายเดือดร้อน ไม่เป็นสุข อยู่ในสังคมใดก็ตามถ้าไม่มีเมตตาแล้ว ก็เกิดความไม่สบายใจ แต่ประเทศชาติของเรา ที่อยู่ได้รอดปลอดภัยนี้ก็เพราะด้วยเมตตาตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมา ก็เป็นผู้ซึ่งเป็นพุทธมามกะ ปฏิบัติธรรมะ มีจิตใจเมตตาจนทั้ง กับข้าราชบริพารทั้งหลาย ทุกทุกคน ก็ได้ร่วมกัน แม้ว่าจะอยู่ในศาสนาอื่น อยู่ในจังหวัดอื่นศาสนาอื่นแต่ว่าถ้ามีจิตใจเมตตาแล้วก็ย่อมถึงกัน ย่อมจะสอน ไปในทางเดียวกันคือความดับทุกข์ ความเมตตาความกรุณา มุทิตาอุเบกขา เมตตานี้คือความความปรารถนา ให้บุคคลทั้งหลายนั้นมีความสุข ให้เรามีความสุข ให้บุคคลทั้งหลายนั้นมีความสุข กรุณา กรุณาก็คือว่าเมื่อบุคคลอื่นมีความทุกข์แล้ว เราก็พยายามที่จะช่วยเหลือ ให้เขาพ้นจากความทุกข์ บางครั้งเราก็ลำบากบางครั้งเราก็เดือดร้อนบ้าง แต่ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือ บุคคลอื่นนั้นให้พ้นจากความทุกข์ ทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางด้านร่างกายคือ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตาม หรือเขามีกิจการที่ให้เราช่วยเหลือก็ตามก็ได้ช่วยตามกำลังสติปัญญา ทางด้านจิตใจก็คือการให้ธรรมะ เพื่อที่จะได้รู้จักสภาวะความเป็นจริง ที่มีอยู่หรือว่าเป็นอยู่ คือที่แก่นแท้แล้วก็ให้รู้จักความว่างนั่นเอง อย่างทุกคนที่เกิดมานี้ เราเกิดมาแล้วนั้นยังไม่มีอะไร มีแต่ร่างกายนี้ยังว่างอยู่ แต่เรามามีความยึดความถือแล้ว ว่าอันนี้ก็เราอันนี้ก็ของเราจึงเป็นทุกข์ ถ้าเราดิ้นรนค้นขวายมาพอสมควรพอดีความทุกข์ก็น้อย ถ้าไม่รู้จักมันก็จะทุกข์มาก คราวนี้เราลองมาพิจารณาดู ว่าความเป็นอนิจจตา คือความไม่เที่ยงนี่จริงไหม สังขารทั้งหลายเนี่ยสเพธัมมาอนิจจาติ สังขารทั้งหลายทั้งปวงธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นของไม่เที่ยง ถ้าเรารู้จักว่าไม่เที่ยงแล้วเราจะสบายใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมเปลี่ยนไปตามกาลตามเวลา ไม่ได้หยุดนิ่ง เปลี่ยนแปลงไปเสมอ วัตถุต่างๆวัตถุธาตุต่างๆในโลกก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราจะมายึดถืออะไรได้ว่าเป็นตัวเราหรือของของเราทั้งหมด แม้แต่สังขารนี้มันก็เปลี่ยนมันก็แปลงไป เมื่อเก้าปีที่แล้วก็เป็นอย่างหนึ่ง มาปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงไป สังขารร่างกายมันก็แก่ไปมันก็เจ็บ เดินทางไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายทุกขณะ ก็เรียกว่าสัพเพธัมมาอนิจจาติ เราจะโต้แย้งได้ไหมในธรรมะของพระพุทธเจ้าข้อนี้ เราเห็นสิ่งทั้งหลายในโลกสิ่งใดบ้างที่มีความเที่ยงแท้ พระอริยบุคคลเบื้องต้นคือพระโสดาบันบุคคล ก็ได้พิจารณา ถึงความเป็นจริงอันนี้ ถึงธรรมะข้อนี้ จนสามารถเห็นสัจธรรมความจริงเป็นแก่นแท้ ของพระพุทธศาสนาได้คือเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนี้ก็เหมือนกัน ถ้าวันหนึ่งเราก็ขึ้นมาพิจารณามอง ตัวเราเองก็ดีสภาวะภายนอกก็ดี มองหาความไม่เที่ยง เมื่อเห็นไม่เที่ยงแล้วจิตใจจะเป็นกุศล จิตใจก็จะมีปัญญา ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีนั้นก็เบาบางลงไปบรรเทาลงไป เพราะสิ่งทั้งหลายก็ไม่เที่ยงอยู่ เราจะไปยึดหมายถือมั่นได้ยังไง ธรรมทั้งหลายสิ่งทั้งหลายก็เป็นทุกขังอยู่ ทุกทุกคนก็เป็นทุกขังอยู่ เราเกิดมาแล้วมีสังขารร่างกายนี้ก็เป็นทุกข์ การแสวงหา ปัจจัยสี่มานั้นก็เป็นทุกข์แต่ด้วยความเมตตาก็เลยเสียสละให้พระเจ้าพระสงฆ์บางส่วน ให้ท่านอยู่ได้บำเพ็ญอยู่ได้เพื่อจะยกตนออกจากความทุกข์ ยกตนคือยกใจออกจากความทุกข์แล้วนำ ความรู้ความเห็นที่ถูกต้องอันเป็นสัมมาทิฏฐิมาสอนพวกเรา พวกเรานั้นก็จะได้รับธรรมะนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีตัวตนอาศัยธาตุธรรมชาติการประกอบขึ้น ในที่สุดก็จะต้องแตกสลายไป ร่างกายนี้เนี่ยอาศัยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ผมขนเล็บฟันหนังแยกแยะออกมาแล้วในอาการทั้งสามสิบสองอย่าง เราเห็นว่าไม่มีตัวเรา เราเคยคิดว่าร่างกายนี้คือตัวเรา วันนี้เราได้ยินธรรมะว่าพระท่านสอนว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา เราลองพิจารณาที่ทำไมเราจึงว่าเป็นตัวเรา ทำไมพระพุทธเจ้าสอนว่าอันนี้ไม่ใช่เรา เราลองมาพิจารณาดู คือท่านบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยกันแล้วเกิดขึ้น ร่างกายนี้จะอยู่ได้เพราะลมหายใจจะอยู่ได้เพราะอาหาร จะอยู่ได้เพราะน้ำจะอยู่ได้เพราะไฟ ดินน้ำไฟลม เหมือนเครื่องจักรเครื่องยนต์นั่นแหละจะเดิน ไปได้ใช้งานได้กันมีธาตุดินต้องมีไฟต้องมีน้ำมันต้องมีลม จึงอยู่ได้เป็นดินน้ำไฟลม ถ้าดินน้อย ก็เกิดอาการเปลี่ยนแปลงน้ำมันไม่มีก็ไปไม่ได้น้ำมันน้อยก็เกิดอาการกระตุก ร่างกายนี้ก็เหมือนกัน ถ้าธาตุไฟมันมากเกินไปก็ไม่สบายถ้าไฟน้อยก็ไม่สบายต้องธาตุไฟพอดีพอดี ถ้าธาตุไฟมันแปรปรวนไปแล้วมันไม่สบาย ร่างกายไม่สบายจิตใจก็ทำให้ไม่สบายด้วยเพราะเรามีความยึด ความถืออยู่ เพราะฉะนั้นดินก็ดีน้ำก็ดีไฟก็ดีลมก็ดีเสมอกัน ทำให้ร่างกายนี้อยู่ได้ถ้ามันแปรปรวนไปแล้วใจไม่สบาย เราต้องระวัง ต้องระวังต้องตั้งใจให้มีสติ เครื่องกั้นกระแสน้ำ คือกายวาจาของเรานี้ให้อยู่โดยปกติ แต่ก็เป็นธรรมดาเมื่อ กายวาจาของเราที่มันผิดปกติไปเราก็ตั้งใหม่ ปฏิบัติใหม่ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นธรรมดา เรามองเห็นสิ่งทั้งหลายเป็นธรรมดา ว่า อาศัยเหตุอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นอยู่อย่างนี้ในโลกเป็นอย่างนี้ถ้าเรารู้จักแล้ว เราก็ปล่อยวาง เราก็มองเห็นสิ่งทั้งหลายเป็นความว่าง พระพุทธเจ้า ตรัสว่าดูก่อนโมคคลาช จงมองสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความว่าง สุญญตาสุมัจจุราชนี้จะตามไม่ทัน มัจจุราชคือความทุกข์ภายในใจนั่นเองจะตามไม่ทัน ถ้าเรามองไปแล้วเห็นเขาเห็นเรา มีเขามีเราแล้วเกิดความทุกข์ทั้งนั้น อยู่ที่บ้านก็เป็นทุกข์ ไปอยู่ที่ไหนๆก็เป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่เห็นว่าไม่มีเรา ไม่มีเราไม่มีของของเรา เราก็จะเป็นทุกข์ เรื่องของบุญนั้นก็อาศัยว่ามีเรา มีเราทำความดี มีเราให้ทานมีเราสมาทานศีล มีเราอาศัยเรานี้ซะก่อนทำขึ้นมา เหมือนกับต้นไม้นั่นแหละจะเข้าไปถึงแก่นได้ ต้นไม้จะอยู่ได้ต้องอาศัยอะไรบ้าง ต้นไม้จะอยู่ได้นั้นอาศัยใบ มีใบมีดอกมีเปลือก มีกระพี้มีลำต้น มีแก่นจึงอยู่ได้ ทานก็ดีก็เป็นเครื่องอุปถัมภ์ในพระพุทธศาสนา ศีลก็ดีเป็นเครื่องอุปถัมภ์ในพระพุทธศาสนา สมาธิก็ดีเป็นเครื่องอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา เพื่อเข้าไปถึงแก่น อันเป็นหลักของพระพุทธศาสนา แก่นคือธรรมะที่ทุกคนมีอยู่เข้าใจนั่นเอง ถ้าทุกคนมีธรรมะภายในใจทุกคนก็มีแก่นของพระศาสนา จะเป็นชาวบ้านจะเป็นชาวเมืองจะเป็นชาววัด ทุกๆคนเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ตาม ถ้ามีแก่นแล้วจิตใจก็สบาย เพราะมีหลักเข้าใจหลักความเป็นจริงว่า สังขารนี้ไม่เที่ยงสังขารนี้เป็นทุกข์สังขารนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คือมีปัญญา ปัญญานี้จึงเป็นของสำคัญ เราไม่ต้องลงทุนมากเราไม่ต้องอะไรมาก เราลงทุนปฏิบัติ อยู่บ้านก็พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ ภายในใจ พินิจพิจารณาว่าเออเราเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็มีบุญแล้วจะเกิดอยู่ที่ไหนที่ไหนมีร่างกายครบถ้วนสามสิบสองก็เป็นผู้มีบุญ จิตใจเรามีบุญ เรามีความ เสมอภาคกันทุกคน เพราะจิตใจทุกดวงนั้นสามารถปฏิบัติแล้ว เป็นพุทธะได้มีธรรมะเป็นสังฆะของพระพุทธเจ้าได้ เพราะจิตใจของเราทุกดวงนั้นแหละเหมือนเรามีแก้วคนละดวงนะ มีแก้วคนละดวงมีเพชรคนละดวงแล้วในใจ แต่สิ่งที่หุ้มห่อใจคือโลภโกรธหลงมันหุ้มห่ออยู่ แต่ถ้าจิตทุกดวงนั่นน่ะทำความดีเจรไนไป เอาโลภโกรธหลงเนี่ยออกไปแล้วในใจ ใจก็จะเป็นเพชร ใจก็จะแวววาวสว่างไสวเหมือนกันทุกดวงไม่ว่าพระไม่ว่าโยมไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชาย ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่สมัยพุทธกาลแล้วเด็กอายุเจ็ดขวบนั่นแหละ ก็สามารถพัฒนาจิตใจสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ เห็นไหมว่าจิตใจทุกดวงนั้นมีความเสมอเสมือนกันทุกคุกคนทั้งนั้น ไม่ได้แตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนจนฉันเป็นคนรวยอันนี้เรายึดเอาเอง เราสมมุติเอาเองเมื่อเราสมมุติขึ้นมาแล้วเราก็ไปหลงสมมุติ ไปอยู่ในสมมุติจึงเกิดความไม่สบาย บางทีคนมีก็ อาจจะดูถูกคนจนคนจนก็น้อยเนื้อต่ำใจ แต่ความเป็นจริงแล้วมันเสมอภาคกันหมดทั้งโลกนี้ ไม่มีใครมีไม่มีใครจนเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งทั้งหลายนี้เป็นสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นอนัตตา อาศัยความปรุงความแต่งเกิดขึ้นในชั่วคราวเท่านั้น ในภพหนึ่งชาติหนึ่งในขณะจิตหนึ่ง ถ้าจิตใจเราว่างจิตใจเราปล่อยวางแล้วก็สบาย เห็นบุคคลอื่นเขามีความดีนิดหนึ่ง มีความดีเขาทำทานเขาสมาทานศีลเขามีความดีเราก็ดีใจ เราก็มีความสบายใจเราก็มีความสุขใจ เพราะอะไรเพราะเราก็ปรารถนาความดี ปรารถนาความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์ เมื่อเราปรารถนาความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์แล้ว เมื่อคนอื่นทำความดีเราก็ดีใจ เมื่อคนอื่นพ้นจากทุกข์เราก็สบายใจ เราความทำความดีคนอื่นก็ดีใจก็เป็นมุทิตา มุทิแปลว่าอ่อน คือสายตาอันอ่อนโยน จิตใจอันอ่อนโยนสายตาจะอ่อนโยนได้ก็จากใจที่อ่อนโยนซะก่อน จิตใจเมื่ออ่อนโยนแล้วก็เป็นสัมมาทิฏฐิที่เยือกเย็น ไม่เร่าร้อน สัมมาทิฏฐิที่เยือกเย็นก็สบาย กายก็ดีวาจาก็ดีก็เยือกเย็น ก็มีความสงบเกิดความสุขเกิดความสงบแต่ในบางครั้ง จิตใจของเรานั้นสติ เครื่องกั้นเราน้อยไปนิดหนึ่งก็ธรรมดา เป็นธรรมดาของผู้ที่ปฏิบัติ ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมชาติอย่างนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปก็ ตั้งใหม่ฝึกใหม่พ้นใหม่ก็ดีไป เมื่อบุคคลอื่นได้เพลี่ยงพล้ำไปด้วยกายวาจาใจ อันนี้ก็เรียกว่าทุกๆคนนั้นก็มีความโลภอยู่มีความโกรธมีความหลงอยู่ เราก็เคยผิดพลาดทุกๆคนก็เคยผิดพลาดทุกๆคน เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ให้อภัยทาน ให้อภัยว่าเออนะวันหนึ่งเขาก็คงจะทำความดี วันหนึ่งเขาก็จะต้องดี วันหนึ่งเขาจะต้องดีกว่านี้ เราก็จะได้ช่วยเราจะได้แนะนำได้ในกายวาจาใจก็เรียกว่ามีอุเบกขาธรรมอยู่หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน จิตใจที่มีอุเบกขาก็หนักแน่นเหมือนธาตุดิน ที่หนักแน่น ที่หนักแน่นไม่หวั่นไหว พร้อมให้อภัยและพร้อมที่จะช่วยเหลือ มุทิตาคือจิตใจที่อ่อน จิตใจที่เย็น จิตใจที่มีความอ่อนจิตใจที่มีความเย็นนั่นแหละเหมือนลมที่อ่อน เหมือนน้ำที่ที่อ่อน น้ำที่เย็นที่อ่อนนั้นน่ะเป็นยังไง เราจะแปรรูปเป็นยังไงก็ได้ใส่ภาชนะอะไรก็เป็นภาชนะอย่างนั้น คือมีความเย็นด้วยมีความอ่อนด้วยเป็นมุทิตา จิตใจที่มีความอ่อนมีความเย็นนั่นแหละคือจิตใจที่มีธรรมะ กรุณาธรรมก็เหมือนกับธาตุลมน่ะ มีความเร็ว ธาตุมีความเร็วนะ ไปว่องไวพัดไปมาได้ เมตตานั้นก็เหมือนกัน มีความอ่อนมีความเย็น เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็คือดินน้ำไฟลมนี่แหละเมื่อบุคคลใดประกอบไปด้วย เมตตา จิตใจประกอบไปด้วยกรุณาที่ช่วยเหลือเสมอ จิตใจประกอบไปด้วยมุทิตาอุเบกขาก็เป็นพรหม พรหมวิหารเมื่อมีพรหมวิหารอยู่ธาตุร่างกายนี้หนักแน่น ไม่เปลี่ยนแปลงไม่หวั่นไหว กายไม่หวั่นไหว วาจาก็ไม่หวั่นไหวใจก็ไม่หวั่นไหวนั่ง มั่นคงหนักแน่น ก็เป็นจิตใจของพรหมเป็นจิตใจของพระ ก็อาศัยว่าธาตุนี้แหละพรหมวิหารนี้แหละจึงรักษาโลกนี้อยู่ได้ อยู่ได้เพราะเมตตาธรรม ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนี้ก็เป็นผู้ซึ่งว่ามีความหนักแน่นอยู่ ในคุณงามความดีในทานในศีลหนักแน่นอยู่เสมอ จึงอยู่ได้สมณะก็อยู่ได้เพราะอาศัยปัจจัยสี่ของพวกเราทั้งหลาย อาศัยศรัทธาของพวกเราทั้งหลายทุกๆคนทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ต่างก็ได้สนับสนุนเพื่อให้พระเจ้าประสงค์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ และรู้จักความเป็นจริงว่าสเพธัมมาอนิจจาสเพธัมมาทุกขาสเพธัมมาอนัตตาติ เพื่อจะได้ให้รู้จักเพื่อจะให้เรานั้นรู้จักว่า ไม่มีตัวเราหรือของเราอยู่นี้จิตใจก็ว่าง จิตใจว่างมีเมตตาแล้ว ต่อกันมีกรุณาต่อกันมีมุทิตาต่อกันมีอุเบกขาต่อกัน จิตใจก็สบายรักษาได้โลกนี้จึงอยู่ได้ อาตมาได้เดินทางไปงานถวายเพลิงหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุซึ่งเป็นพระที่สำคัญ องค์หนึ่ง ของ ศาสนาของเราของประเทศไทยของเรา ท่านก็มีความเรียบง่ายเป็นอยู่ง่ายในการถวายเพลิงท่าน ก็เป็นไปอย่างง่ายๆคือท่านก็ตั้ง โรงเอาไว้ตั้งองค์ท่านเอาไว้นั่นแหละสรีระของท่านเอาไว้กลางกองฟอน ก็ปล่อยโล่งแจ้ง แล้วก็ดาดด้วยผ้าขาวไว้ข้างบน ปักเสาสี่เสาเอาไว้ก็เผาอย่างนั้น เรียบง่าย ก็ได้พิจารณาแล้วก็ว่าท่านได้ทำประโยชน์ท่านได้เสียสละ ประโยชน์ต่อพุทธศาสนานี้มากเรียกว่าเป็นพุทธทาสจริงๆเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละ เพื่อที่จะได้สอน พุทธบริษัททั้งหลายนั้นให้ถือแนวปฏิบัติได้บ้างไม่มากก็น้อย ก็แสดงให้เห็นถึงสัจธรรมความเป็นจริงว่าแม้ว่าท่านจะเป็นพระที่มีคุณธรรมสูง ได้ช่วยเหลือได้ทำงานของพุทธศาสนามาเต็มที่แล้ว เพราะสุดท้ายในขั้นสุดท้ายท่านก็ได้แสดงธรรมะ อันเป็นการสำคัญการอันเลิศการพิเศษที่สุด ที่จะได้เห็นว่าสเพ สังขารานิจจาสเพสังขาราทุกขาสเพธัมมาอนัตตาติ ให้เห็นความว่างในสิ่งที่ไม่ว่าง เมื่อเราได้เห็นความว่าง ในสิ่งที่มีอยู่ที่สมมติอยู่แล้วจิตใจก็จะสบายเพราะอะไรเพราะเมื่อเราเห็นความว่างเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปไม่มุ่งร้ายไม่มุ่งพยาบาทไม่มุ่งเบียดเบียนไม่พูดร้ายไม่พูดพยาบาท ไม่พูดเบียดเบียนพูดความเป็นจริง ตั้งใจมั่นชอบประกอบกิจที่ชอบตั้งใจชอบ เราก็รู้ว่าอันนี้คือมรรค ถ้าเราผิดจากองค์มรรคจิตใจก็จะไม่ว่างเมื่อไม่ว่างก็มีความวุ่น เกิดความไม่สงบ เมื่อเราวุ่นสักคนหนึ่ง คนที่อยู่รอบข้างเราก็เกิดความวุ่นก็วุ่นกันไปหมด หลวงพ่อพุทธทาสที่ไปนี้ลูกศิษย์ของท่านก็ได้พูดแต่เรื่องนี้ พูดแต่เรื่องของความว่าง ความปล่อยวางในความรู้สึกทั้งหลายอันเป็นมรรคเพื่อที่จะประหัตประหารโลภโกรธหลงออกไปจากใจเมื่อจิตใจว่างจิตใจก็เป็นเพชร ทุกๆดวง พวกเราทุกๆคนนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์พบกับพระพุทธศาสนา นับว่ามีโชคมีลาภแล้วก็ขอให้พยายามบำเพ็ญ คุณงามความดีของพวกเราทุกๆคนภายในใจซึ่งวันนี้อาตมาก็ได้นำธรรมะ ของพระพุทธเจ้าให้พวกเรานำไปพิจารณาให้จิตใจของทุกๆดวงนั้นจงผู้เป็นผู้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็จะเกิดความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลต่อพวกเราทุกท่านด้วยกันทุกประการเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้